มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินตำบักแตงจริงใส่ใบถั่วฝักยาวจ้าพี่น้อง เป็นการทดสอบต่อมทอนซิลยายมอง อีกเมนูหนึ่ง ใช้บักพริกสามหน่วย อืม ตั้งแต่ผ่าตัดต่อมทอนซิลมา รู้สึกว่า รสชาติอาหารมันเปลี่ยนไป เฮาสิตำนัวปานใดมันก็มีลักษณะคือจางจางจ้ะพี่น้อง ยายมองทดสอบกินอาหารหลายอย่างแล้ว มองรับรสชาติของอาหารน่ะ เขาสิออกจางๆจ้ะ อืม เป็นไงเราเจออิ่มอ่ะ อุ้ยเผ็ดจ้ะพี่น้องเลย น้ำแตงนี่ที่ต้อง ใช้พริกหน่อยเขาไว้ เพราะว่าแตงนี่เขาสิดูดความเผ็ด ความเค็ม ความนัว มื้อนี้บอกพ่อใหญ่โรเจอร์ว่า ข้อยบ่เฮ็ดกับข้าว ข้อยจะไปซื้อข้าวมันไก่กับก๋วยจั๊บเส้นใหญ่มาให้เจ้า ข้าวมันไก่สี่สิบบาทได้หลายหลายจ้ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่คือกัน สี่สิบบาทได้หลายแรง เลาก็กินจนหมด อืม เราซดน้ำแบบนี้นัวว่ะ อืม นี่พี่น้อง อืม ยายมองซดน้ำ ตำส้มบักแตง นัว อืม อืม หอม ทอดมันปลากรายหอมอ่ะ หอมใบบักหูด ยายมองเป็นคนกินข้าวเหนียวติดมือจ้ะพี่น้อง จักเป็นหยัง น่ะ มะเขือเทศ กินหลังกล่องจ้าพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อ เอิ้นผู้ใดมากินนำก็บ่มีผู้ใดมา บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า